โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาถ่าย ทำ เปรียบเทียบ ให้ดูที่ เห็นว่า บ้านหลังที่มุงด้วยหลังคาปิงปองเนี่ยผ่านไปแล้ว3 ปี ผลออกมายังไงนะครับเนี่ยเห็นไหม จากเนี่ย เห็นไหมฮะ ซ้าย ขวาเนี่ยนะ4 เมตร ผ่านไปแล้ว3 ปี นะ ยังไม่เป็นอะไร เห็นไหมฮะ ไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีซึมไม่มีร่วงไม่มีตกท้องช้าง เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราไปดูบ้าน สแลบหน้า เทเลสหน้าที่ไม่ได้ใช้หลังคา ปิงปองใช้มุงเมทัลชีท แล้วก็ตีฝ้า ใช้มุงเมทัลชีทแล้วตีฝ้า สแลบเนี่ยนะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยครับสแลบหน้าเขาเรียกว่าเทเลสหน้ากันศาสตร์หน้า ผลเป็นไงครับ3 ปีผ่านไป ไม่ต้องให้ผมพูดมากนะครับ เป็นไงฮะ3 ปีผ่านไป อันนี้คือวิธีการมุงแบบเดิมแบบเก่าๆที่เขามุงกันมาเป็น100 ปีเป็น10 ปี30 ปีที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าเกือบจะแทบทุกหลังก็จะเจอปัญหาพวกนี้ทั้งหมด ไม่รั่วก็ซึมไม่ซึมก็ฝ้าแตกร้าว นะฮะ แต่ด้านบนที่ใช้หลังคามุงหลังคาเมทัลชีทเห็นไหม ไม่เป็นไรเลย คงทนแข็งแรง ใช่ไหมฮะ เปรียบเทียบให้เห็นเปรียบเทียบให้ดู การเวลาพิสูจน์ ม้าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน อันนี้การเวลาพิสูจน์วัสดุ ไอ้พูดไปก็จะว่า อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นกันอีก อันนี้ก็ดูเอาเนี่ยนะ นะครับ อันนี้มุงแบบเก่าตีฝ้าทาสีมุงเมทัลชีท อันนี้โครงเหล็กโครงฝ้าเห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ จะให้พิสูจน์ทราบกันถึงขนาดไหนครับ ถึงจะเชื่อกันเนี่ย ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้แรกๆก็รู้ดีนะ รู้เรียบร้อยไปหมด เห็นไหมฮะ มุมกว้างของบ้านหลังนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้ใครที่เห็นเปิดอยู่เนี่ยคือมุงเมทัลชีทธรรมดาตีฝ้าทาสี นะฮะแต่หลังคาปิงปองสเต็ปบนนะฮะ3 ปีผ่านไป ดูเอานะครับว่าใครพังกว่าก่อน สเต็ปไหนพังก่อน เห็นไหมฮะสเต็ปล่างเนี่ย กันสาดหน้าเนี่ย ตีฝ้าทาสีมุงเมทัลชีท มี ตีปั้นลมตีนั่นตีนี่ตีมอบด้วยนะ เห็นไหมมีมอบด้วยเห็นไหม ตีมอบโดยรอบนะเขาตีนั่น แต่เขาเรียกว่าตีนี่อะไร เห็นไหมใครไปก่อนใครพังก่อนว่างั้นจะเอา3 ปีนะครับบ้านหลังนี้ปลูกมาแล้ว3 ปี ข้างบนเป็น ปิงปองหลังคาปิงปอง นะ ส่วนนั้นก็เป็นโรงรถ หลังคาปิงปองสเต็ปบนขอบสีส้มนะเชิงชายสีส้มอ่ะ3 ปีผ่านไปก็ยังเฉย แต่อันนี้เชิงชายไม้ปั้นลม ตีหม้อตีฝ้าทาสีมุงเมทัลชีท มีการแตกร้าวมีการหลุดร่วงลงมาฝ้า นะฮะ ครับ อยู่ที่อ่างซับประดู ริมอ่างซับประดู ห่างจากถนนมิตรภาพ7 กิโล โอเคนะครับเปรียบเทียบให้เห็นแล้ววันนี้